สวัสดีค่ะ ครูทัตคนบ้านป่านะคะ มาเรียนรู้เรื่องราวมากมายหลากหลายสาระกับครูทัตกันนะคะ อืมมายืนอยู่ตรงนี้รู้สึกว่ากลิ่นหอม หอมมากๆนะคะ หอมอะไรหนอ โอ้ นี่ค่ะนะคะ กลิ่นหอม หอมมากๆนะคะ หอม เย็นเย็นหอมนวลนวลนะคะชื่นใจจังเลยนะคะนี่คือต้น กาแฟ นะคะของครูทัตนะคะที่ปลูกไว้ที่บ้านนะคะเป็นกาแฟพันธุ์อาราบิก้านะคะปลูกไว้นานแล้วแหละนะคะ ตอนนี้ นะคะเขาจะออกดอกออกผลเยอะแยะเลยนะคะแต่ครูทัตยังไม่เคยชิมว่า กาแฟต้นนี้นะคะรสชาติเป็นยังไงอ่า เป็นกาแฟที่ปลูกในอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ เป็นเขาจะอ่าดกทุกปีนะคะดกทุกปีแต่เราก็จะเก็บเก็บแล้วก็ไม่ได้เคยคั่วและไม่เคยทดลองนะคะมาดูใกล้ๆเลยค่ะ หอมมากๆอยากให้ได้กลิ่นด้วยจังเลยนะคะปลูกไว้นะคะว่าเอามาปลูกคิดว่าเขาจะไม่โตนะคะจะไม่เจริญเติบโต นี้พอเขาเจริญเติบโตก็แค่ปีสองปีก็ดอกแล้วค่ะแล้วก็มีผลแล้วด้วยดกด้วยนะคะนี่ก็จะสังเกตนะคะนี่นี่ยังมีมีร่องรอยนะคะร่องรอยของอ่าผลอยู่นี่ค่ะนี่เนี่ยนะคะผลแห้งแล้วนะคะนี่มาดูต่อค่ะตรงนี้ นะคะยังมี อ่า ยังมีผลอยู่นี่ค่ะนี่นี่นี่ยัง ยังยังสุกอยู่เลยนะคะยังสุกอยู่เลยยังสดสดอยู่นะคะดกนะคะดกแต่ ครูท่านไม่เคยอ่าทำคั่วยังไม่เป็นค่ะเดี๋ยวจะลองปีนี้จะลองคั่วดูนะคะจะลองคั่วนี่ค่ะยังมี สดสดอยู่นี่นี่ค่ะนี่ยังไม่สุกเลยยังไม่สุกดีเลยนะคะนี่นะคะ นี่ก็ อ่ากาแฟ ที่สามารถปลูกได้ทั่วถิ่นนะคะเขาบอกว่าถ้าต้องการกาแฟรสชาติดีต้องปลูกในที่สูงนะคะ ตรงนี้เราก็ก็ยังไม่ทราบรสชาติมันเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวปีนี้แหละค่ะจะลองดูนะคะ ก็ถือว่าเป็นพืชที่ปลูกง่ายนะคะดูแลง่ายมากนะคะเขาชอบนะคะพื้นที่ป่าป่านะคะตรงนี้ก็อ่าแต่มีทั้งต้นมะม่วงนะคะครูทัต ต้นมะม่วงนะคะตัวนี้ก็ อ่าหลากหลายต้นแต่เขาไม่เคยที่จะว่าตายยิ่ง ยิ่ง เอ่อ มีไม้ร่มให้เท่าไหร่ก็ยิ่ง งอกงามยิ่งสวยนะคะ อืม โอ้ย หอม หอมมากๆเลยนะคะ หอมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวช่วง อ่า เรามาติดตามตอนที่ เขาออกผลนะคะ จะมาให้ดูว่าดกขนาดไหนนะคะ อืม ก็ไม่ ไม่ทราบว่า อ่า เขามีกาแฟต้นตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่านะคะ ก็จะมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ครูทัตมีอยู่ต้นหนึ่ง ดอกจะเยอะมากแต่ไม่เคยมีผลนะคะ แต่ต้นนี้จะเป็น จะมีผล ดกตลอดเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาให้ชมนะคะ ต้นกาแฟที่บ้านของครูทัตเองนะคะ ขายกาแฟนะคะ เป็นคนที่ชอบกาแฟนะคะ พอ อ่า ก็ อ่า ชอบตั้งแต่แรก เอามาปลูกตั้งแต่ก่อนเปิดร้านขายกาแฟแล้วล่ะค่ะ นะคะ ก็ อ่า ได้เห็นความงอกงาม ความสวยงามนะคะ แล้วก็ดอกที่มีกลิ่นหอมนะคะ ของกาแฟนะคะ ชื่นใจมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ชมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูทัตด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย